วันนี้ฮะเราจะพาคุณมาดูเจ้าหุ่นเหล็ก ราเวเนียนไวฟาร์มนะฮะ
อา
ท่าเอกของเขาใช่ไหมท่าถือปืน
อะฮะ อาถือปืน
ไวฟาร์มตัวนี้ขยับนิ้วไม่ได้แต่ใช้วิธีเปลี่ยนมือเอาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู
ครับ อา ก็ถอดไม่ยากนะเนี่ย
แกนมือเป็นเหล็ก
ครับ
ปืนพลาสติกแต่มือเป็นยางนะฮะเนี่ยสมมติอย่างนี้เราต้องการจะ
ครับ
โชว์ท่ายิงปืนแบบในนั้นใช่ไหม
อา
ก็ขยับได้เยอะลำตัวแบ่งเป็น3ท่อน
อืม อา ก็ก้มได้ประมาณหนึ่ง
ก็ก้มได้ประมาณนึง
นะ อา เว้าสูง
เพราะเดี๋ยวมันเว้าสูงพอมันเว้าสูงมันก็เลยทำให้เตะออกไปได้เยอะนะครับแปลกๆก็คือส่วนนี้ครับด้านนี้คือขาด้านซ้าย
อะฮะ เตะได้ อา อะฮะ ครับ
แกนจะอยู่ด้านหน้า ก็เมื่อขยับขึ้นมาแล้วขาก็จะตรงดีแต่มาดูแกนขาขวาสิครับสังเกตไหมว่าขาขวามันเอียงมาด้านหลังมันไม่อยู่กลาง
ข้างหลัง อ๋อ
ตรงนี้เท่าที่ดูอ่ะคือ
คือมันมีลูกปื
ดูแกนฮะ
ตรงแกน แกนลูกปืนมันมี 2 ชิ้น
ใช่
อา
อันนี้คือแกนลูกปืนชิ้นหลัง
อา
แล้วผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาใส่ถูกหรือใส่ผิด
อ๋ออา
คือถ้าจัดท่ามันก็มองไม่เห็นหรอกแต่ถ้ามองในแง่ที่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
QC ของไอ้ evolutiontoy ตัวเนี้ย ไม่ได้เลยอ่ะ
<chuckles>
มีฐานมาให้ด้วย
มีฐานตั้งให้ด้วย
แต่ว่าคุณดูฐานดิมันเป็นพลาสติกทั้งอันเลย
เออ พลาสติกจริง
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเหล็ก
เหล็กทั้งดุ้น
ดุนๆอ่ะ
<chuckles>
โอเคคุณเสียบเข้าไปอ่ะ อยู่นะ แล้วก็ถ้าต้องการจะให้ยกลอยตัวครับคุณต้องขันน็อตตรงนี้
อา
ซึ่งเปลี่ยนมุมองศาของฐานแกนตั้งฐานเนี่ยต้องเอาน็อตมาขัน
ตัวสินค้าเขามีน้ำหนักสูง ดังนั้นถ้าคุณไม่ไขน็อตแล้วปล่อยให้มันฟรีอะ ฟรีโดย
ก็เอาไม่อยู่แต่ผมจะบอกว่าต่อให้เป็นอย่างนั้นผมว่าไอ้ตัวนี้ก็เอาไม่อยู่หรอก
อา เขาไม่ให้คุณทิ้งไว้นาน ๆ หรอกครับ <laughs>
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
พบกับพวกเรา สองสหายสายของเล่น
สองสหาย สายของเล่ นสวัสดีครับคุณแมนครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
กลับมาพบกันทาง PowerUp Channel นะครับ
ครับ
วันนี้สองสหายครับมีหุ่นเหล็กมาให้คุณชมอีกแล้ว
หุ่นเหล็กเลย
เหล็กจริงๆเหล็กตันๆครับแต่ว่าต้องบอกเป็นหุ่นเหล็กจากยุค
อา
80 ของเราฮะ
อาเป็นการ์ตูนจากยุค 80
ใช่
อา
แล้วก็เป็นตัวที่ผมโปรดปรานมาก
ครับ
ตัวหนึ่งนะฮะ
อะฮะ
แม้จะไม่เคย
ฉาย
ได้ดูหนังมันเลยเพราะ
<chuckles> ขนาดวิดีโอก็ไม่เคยดู ทีวี ฟรีทีวีบ้านเราก็ไม่เคยฉาย
ครับผมคือได้ดูได้อ่านจากการ์ตูน
อา อะฮะ
ทีวีไลเล่มนี้นะฮะ
อา หรือว่านิตยสารการ์ตูนเล่มอื่น ๆ ที่เขามีลงนะครับ ก็จะมีหลายหัวที่เขาลงอยู่
นะครับผม แล้วก็จะได้อ่านจากการเป็นมังงะเนี่ยแหละนะฮะถึงได้รู้เรื่องแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ย
อา
บ้านเราเนี่ยเอาพลาสติกโมเดลเข้ามาขายเยอะมาก
ครับ
นะครับก็จะได้เล่นพลาสติกโมเดลของ vifam เนี่ยเยอะหน่อยนะครับ
อะฮะ
วันนี้ฮะเราจะพาคุณมาดูเจ้าหุ่นเหล็ก ราเวเนียนไวฟาร์มนะฮะ
อ่า
ต้องบอกในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไวฟาร์มออกของมาไม่ได้เยอะ
ใช่
เพราะว่าออกมาตอนยุคหนังฉาย
ใช่แล้วก็
นะครับผม
ไม่มีแทบจะไม่มีของใหม่ออกมาอีกแล้วหลังจากนั้น
แล้วก็หายไปอาจจะมีบางบริษัทออกมาบ้าง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีบันไดมาออกเป็นระบบทามาชี
อ่า
เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งก็หลายปีแล้ว
อ่าฮะ
นะครับและล่าสุดที่หลายคนอาจจะน่าได้เล่นกันก็คือเป็นพรีเมียมบันไดที่เป็นตัวนี้ฮะ
โอ้
ไวฟาร์ม high grade
อ่าฮะ
นะครับผม
อันนี้คือพรีเมียม
พรีเมียมบันไดนะฮะ
อืม
ซึ่งเห็นไหมฮะว่าผมชอบมันขนาดที่ว่าผมต้องซื้อมันแบบ ทุกรูปแบบทุกตัว
แล้วแต่ก็ยังน้อยไงคือก็ยังน้อยกว่ากันดั้มใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ยังน้อยใช่ ยังน้อยกว่าครับ
ถ้าคุณซื้อไอ้78นี่คุณคงได้เป็นกองทัพไปแล้ว
ใช่แต่ส่วนใหญ่ไวฟาร์มจะออกมาเป็นลักษณะตัวเล็ก
อ่าฮะ
1:144 นะครับ
ครับ
ตัวใหญ่1:100เนี่ยจะมีออกมาเฉพาะตอนที่เป็น พลาสติกโมเดลยุคเก่า
ครับ
แล้ววันนี้ฮะ evolutiontoy เนี่ย
อ่า
นะครับได้ออกไวฟาร์มขนาด1:100 มา
อ่า
ซึ่งจริงๆมี2แบบด้วยก็คือมีแบบไวฟาร์มรุ่นธรรมดาเลย
อ่ารุ่นปกติ
กับตัวที่เราเอามาให้ดูในวันนี้คือเป็นรุ่นเทรนเนอร์นะครับผม
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นสีพิเศษ
อ่า
สีที่ไม่เหมือนปกติก็จะเป็นสีออกเนี่ยเหลืองส้มหน่อยนะครับผม
ฮะ สะดุดตามาเชียว
สะดุดตามาเฉียวเลยนะฮะแต่ก่อนจะมาเข้าเรื่องที่มารีวิวตัวนี้กันครับอยากให้คุณแม่เล่าถึงไวฟาร์มนิดนึง
ครับ ครับ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
อ๋อครับก็เรื่องย่อของ vifam นะครับคือเกิดในปีอวกาศสากลที่ 2050 ไม่ใช่ปีคศนะครับมนุษยชาตินะได้เดินทางไปตั้งอาณานิคมที่ดาวเคอาร์ส ในระบบสุริยะเอปซิลอนนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากโลกไปอีก 40 ปีแสง ซึ่งดาวเคอาร์สที่มนุษย์ไปเนี่ยดูมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะการเป็นถิ่นฐานของมนุษย์มาก แต่มนุษย์โลกไม่ทราบว่าดาวดวงนี้พวกมนุษย์จากกลุ่มดาวระบบเอปซิลอนเนี่ยเขาเป็นคนไปทำให้มันเป็นระบบที่ดีขึ้นเพื่อเขาจะได้อยู่อาศัยเอง ทีนี้เมื่อมนุษย์ไป พวกเขาคิดว่ามนุษย์ไปยึดครองดาวของเขาที่เขาสร้างไว้เขาก็เลยขับไล่มนุษย์นะครับ ก็เกิดการต่อสู้ขึ้นมา อ่ะพวกที่รอดชีวิตจากการที่ถูกโจมตีก็อพยพหนีกลับโลก แต่ว่าส่วนหนึ่งถูกจับไว้ ซึ่งอันนั้นเป็นครอบครัวของเด็กๆ 13 คนที่เป็นกลุ่มสุดท้ายที่หนีออกมาจากดาวตอนนั้นนะครับ แต่เด็กๆเนี้ยไม่ได้มีแค่เด็กๆ 13 คนแต่มีผู้ใหญ่ 2 คนที่ช่วยเหลือในการพาพวกเขาขึ้นยานอวกาศไปด้วย แต่ว่าผู้ใหญ่ 2 คนนี้ ก็เดี้ยงทำให้เหลือเด็กๆ 13 คนที่ต้องดูแลกันเองนะครับ แล้วเด็กๆก็ ขับหุ่นยนต์ ที่ชื่อ vifam ที่อยู่ในยานที่พวกเขาอพยพหนีมาเนี่ย กับหุ่นยนต์อีก 2-3 ตัวในการที่ กลับไปช่วยพ่อแม่ชิงตัวประกันกลับมาจนสุดท้ายทุกคนสามารถกลับที่โลกได้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผู้เขียนเรื่องเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก ตามหาแม่30,000ลี้ ส่วนหนึ่งมาจากตรงนั้นนะครับ นี่คือเรื่องย่อคร่าวๆของ vifam ครับ
ซึ่ง เด็กทั้ง 13 คนนี้
ครับ
ก็มีอาวุธบนยานที่ไว้ใช้
อา
ก็คือเป็นหุ่นยนต์ในเรื่องนะครับผมที่จะเรียกในเรื่องว่า
ครับ
Ravernian
อะฮะ
นะครับผมและ vifam
อา
ก็คือหนึ่งใน
นี่เราเนี่ย
Ravernian นั้นนะฮะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าเจ้า vifam ที่ผมเอาให้ดูวันนี้
ครับ
ตัวที่เราจะรีวิวหลักเนี่ยก็คือตัวของ Evolution Toys นะครับ
ครับ
และนี่ผมจับปุ๊บหลุดปั๊บเลย นะฮะ
สร้างแน่นหนาเหลือเกิน
ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับตัว Farm Trainer Type เนี่ย
ครับ
บอกเลยว่า Evolution Toy เนี่ย เป็นยี่ห้อที่ผมอ่ะ จริงๆแล้วไม่คิดจะเล่น เพราะเคยซื้อมาแล้วแล้วมัน
อ้าว
ไม่ค่อย work เท่าไหร่
อา
นะครับ
ความประทับใจยังน้อยอยู่
แต่ vifam เนี่ยเป็นหุ่นที่ผมชอบมาก
ครับ
2 คือโอเค ตอนที่เขาเปิดตัวอย่างมาให้ดูอ่ะ
อะฮะ
คือตัวนี้เหล็กเยอะมาก
อา
ให้คุณแมนจับคือมันหนัก
โอ้หนักจริงครับตัวนี้
สิ่งที่น่าสนใจคือมันหนักนะครับ
คือหนักเหล็กตันๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่กลวงไม่กลวง
แล้วผมก็มองเนี่ยแต่นี่เห็นไหม
อา
เขาก็จะมีจุดข้อเสียของ
ข้อเสีย
Evolution Toy เนี่ยคือ เป็นหุ่นที่ ทำออกมาได้ไม่ค่อยสมบูรณ์ ผมใช้คำนี้
อา
มันจะมีจุดด้อยอยู่ในตัวเนี่ย
อะฮะ
ทุกตัวเลยนะ
อา
ไม่มากก็น้อยอย่างตรงเนี้ยหลังหลวม
ครับ อาคือ ด้วยเดือยเขาสั้น แล้วช่องเนี่ยน่าจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเดือยอยู่แล้ว
นิดหนึ่งอา
คือจริงๆติดเข้าไปก็อยู่นะครับแต่ว่าพอเราขยับนิดนึงเนี่ย
ครับแต่ว่าพอ ไปจับโดนเข้าเนี่ยมันจะมีโอกาสหลุดง่าย
ก็ มันหลวมง่ายเนี่ยมันปัด
อา
นิดนึงก็หลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา อะฮะ
คือมันไม่ได้เป็นปัญหามากแต่มันก็รู้สึกว่าน่ารำคาญตรงที่ว่า
ครับ ใช่ <chuckles>
จริงๆแล้วมันควรจะทำดีไซน์ได้แน่นกว่านี้นะฮะและดีไซน์ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นดีไซน์แบบ
อาครับ
โบราณอะ
<chuckles>
นี่มันพศไหนแล้วอะคือควรจะทำให้ขยับได้มากกว่านี้
อา
แล้วก็ติดได้แน่นกว่านี้อันนี้คือใช้แบบดีไซน์เดิมๆเหมือนกับ
ครับ
robot ทามาชี่เลยซึ่งมันห่าง
อา
อายุห่างกันตั้งเป็น10 ปี ก็ตรงเนี้ยจุดเด่นของหุ่น vifam ทุกตัวนะคือ
อา
cockpit ของเขาเนี่ยจะเป็นยานเล็กเข้าไปบังคับตัวหุ่นอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนมาชินก้าขี่
อา อา
hover ไพเลอร์เนี่ยสวมหัวนะครับแต่ของ
อะฮะ
vifam เนี่ยจะเป็นยาน
อา
จุดเด่นของ vifam เนี่ยคือเขาจะมียานอยู่
ในท้อง
ในท้องเป็นข้อบังคับใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็จะเปิด
อา
ตรงนี้ได้แล้วคือยานก็จะเข้าไป
ครับคือเราเสียบจากด้านหลังเข้าไปข้างหน้า
นะฮะ ใช่
อา
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
อา
ยานจะวิ่งมาวิวแล้วก็
ฟิว เสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปนะครับผม
ซึ่งนักบินต้องไอ้ระบบนำร่องต้องดีด้วย
ใช่
เพราะว่ารูเข้านี่พอดีเป๊ะ
นะฮะแล้วก็จุดเด่นของหุ่น vifam เนี่ยก็คือ
อา
พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถโชว์ยานได้นะครับเพราะว่า
อะฮะ
เข้าข้างหลังใช่ไหมแต่เวลาออกด้านหน้า
ออกข้างหน้า อา
เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้จะเป็นยานหนึ่งที่นั่งเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็คือบังคับได้คนเดียว
อา ใช่
นะครับจริงๆก็เหมือนแบบมาชินก้าสวมไพเดอร์ลงหัว
อะฮะ
แต่อันนี้เป็นแบบใส่เข้าไปกลางลำตัวแทนนะฮะ
มันอยู่ที่ท้อง ก็จะเหมือนพวกกันดั้มอา
ครับผม นะซึ่งขนาดของ vifam ก็ขนาดพอๆกันดั้ม
ใช่
1:14ก็ประมาณ 17-18 เมตรนะครับคราวนี้มาดูการขยับ
ครับ อะฮะ
ของหุ่นตัวนี้กันบ้างฮะ
ครับ
นี่ให้ดูท่านี้นี่คือท่าเอกของเขาใช่ไหมท่าถือปืน
อะฮะ ท่าถือปืน
เดี๋ยวผม ทำให้ดู นะฮะ นี่คือเขาทำจุดขยับแขนเนี่ย
อ๋อให้แขนมัน
ให้แขนมันยื่นมาเพื่อทำให้
มันจะมาข้างหน้าได้ประกบ
ทำแบบเป็นท่าถือปืนได้นะฮะอ่ะ
อะฮะ
เนี่ยยังมี
อ๋อมีมือมาให้
มือ มาเปลี่ยนนะก็คือ
อา
vifam ตัวนี้ขยับนิ้วไม่ได้แต่ใช้วิธีเปลี่ยนมือเอาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู
ครับ อา
นะครับ เปลี่ยนเนี่ยก็ดึงออกมางี้เลย อ่ะรู้สึกดึงเกิน
อ๋อ อา
เนี่ยเห็นไหม หลังเนี่ยจะหลุดง่ายมาก
อาเอาไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
นะครับผมอ่ะดึงแยกไว้ก่อน คือขยับนิดเดียวก็หลุดละ
ครับ
คือตั้งโชว์ได้ครับแต่ถ้าคุณจะขยับเล่นเนี่ย จะชอบ มีจุกจิกจุกจิก
ร่วง อา
นิดนึงตรงนี้ที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
นะฮะ แล้วก็นี่เราก็เปลี่ยน
ครับ
ติด
อาก็ถอดไม่ยาก
แต่มือเป็นยางนะฮะเนี่ยสมมติอย่างนี้เราต้องการจะ
ครับ
โชว์ท่ายิงปืนแบบในนั้นใช่ไหม
อา แต่รู้สึก
ได้
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เขาขยับได้เยอะครับปืนเนี่ยเขาขยับได้ค่อนข้างอิสระ
อ๋อเขาถอยมาได้ อ๋อครับ
สมมติเราจะทำท่าอย่างนี้นี่
อา
เนี่ย ก็ขยับได้ เยอะ
อะฮะ
แต่ถ้าถือปืน พอจัดพอได้อยู่แหละ
อา
ก็คือพอคล้าย
ๆครับ
นะฮะแต่คือแขนเขาต้องการให้ขยับได้เยอะพอสมควรเนี่ยลองดูเนี่ย
ครับ
ก็ได้ประมาณนี้
อืมได้อยู่
ได้อยู่ได้ประมาณนี้
สวยๆๆ
คือจะ ขยับมือเข้ามาอีกหน่อยก็ได้
อา
เพราะเขาทำให้ขยับได้เยอะไง
ครับ
แบบนี้ก็ได้อันนี้จะตรงหน่อยใช่ไหมฮะ
อา ก็คือจับ magazine ได้
จับ magazine ได้อะไรได้นะครับ
อา อา
คราวนี้ดูช่วงลำตัวครับ
ครับ
ลำตัวแบ่งเป็น3ท่อน
อืม อาก็ก้มได้ประมาณหนึ่ง
ก็ก้มได้ประมาณนึง
เงยได้ก็ประมาณหนึ่ง
เงยได้ประมาณแต่จริงดีไซน์หุ่นเนี่ย ส่วนลำตัวค่อนข้างเป็นชิ้นเดียวอยู่แล้วอ่ะ
อะฮะ
มันไม่จำเป็นต้องขยับอะไรได้เยอะนะครับ
อา
และทำให้มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงเหมือนกันผมว่าพอมันขยับได้อย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ตัว ลำตัวช่วงนี้ครับท่อนบนอ่ะ
อา
มันไม่ค่อยตรง
อ้าวเหรอ
มันตรงนะแต่หมายถึงว่าเวลาแบบเราขยับนิดเดียวมันจะกลับมาดัดกว่าจะให้มันเข้ารูปเข้ารอยอ่ะ
อ๋ออะฮะ
มันต้องใช้เวลาพอสมควรคือเราต้องใช้ความละเอียดในการเคลื่อนไหวพอสมควรนะฮะ
อ้าวครับ ครับ
เพราะมันขยับได้อย่างนี้ไง
อา
นะฮะ คราวนี้มาดูจุดขยับส่วนขานะครับ
ครับ อาเว้าสูง
เพราะเดี๋ยวมันเว้าสูง
อะฮะ
พอมันเว้าสูงมันก็เลยทำให้เตะออกไปได้เยอะนะครับ
เตะได้ อา
ไอ้ดูตรงเท้าก่อนละกันเท้างอไป้ตรงนี้ถือว่างอได้ดีแต่นี่เห็นไหม
อาโอ้ โอ อ้อมีระบบกันหักด้วย
เห็นไหมว่าถ้าเรา นิดๆหน่อยๆของ evolutiontoy มันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
อะฮะ
มันไม่หักนะแต่มัน
อา
มีจุดที่ ทำแล้วก็เป๊ะปุ๊ปุ๊แบบมันน่ารำคาญสำหรับเราอะนะครับแต่โอเคมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่
อะฮะ
มาดูข้อเข่ากันบ้าง
ครับ
มีเสียงเฟืองละอันนี้
อ้าว
ได้ประมาณนี้
อา
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่อาไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะอันนี้พับข้อไม่ได้นะครับแต่ถ้านี่
เอ๊ะอะไรเมื่อกี้
ตรงนี้ มันจะเลื่อนออกมาได้นิดนึงก็จะ
อ๋อ
ขยับเพิ่มได้ไป
ว้าวอาลูกเล่นดีลูกเล่น
ตรงเลื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าไม่กดเข้าไปเนี่ย
อา ไม่รู้
ก็ไม่ได้
อา
นะฮะก็คือถ้าอย่างเงี้ยติดละ
ครับ
แต่ถ้าเรากด
อาลองขยับ
ตรงนี้เพิ่ม
ครับ
เห็นไหมนิดเดียว ถ้าอย่างนี้ติดนะครับถ้ากด
อา อาก็จะมีช่องว่างเพิ่มมา
ก็ช่องว่างเพิ่มก็ถือว่าขยับได้เยอะ
ครับ
ชิ้นตรงนี้ก็เป็นวัสดุอ่อนมันก็ไม่น่าจะขาดอะไรง่ายๆนะครับผม
อืมทำให้ ไม่หักอา ครับ
แต่มาถึงจุดที่ผม ค้นพบแล้วรู้สึกว่าแปลกๆก็คือส่วนนี้ครับ
อะฮะ
ให้คุณดูนี่นะครับ
อยู่ตรงไหนตรงนี้เลย
ตรงนี้คือแกนขาใช่ไหมฮะ
ครับ
ด้านนี้คือขาด้านซ้าย
ครับ
แกนจะอยู่ด้านหน้า ก็เมื่อขยับขึ้นมาแล้วขาก็จะตรงดี
อา
อยู่ตรงกลางดี
อะฮะ
แต่มาดูแกนขาขวาสิครับเดี๋ยวผม ยกแขนให้มันนั่นไปก่อนนะ สังเกตไหมว่าขาขวามันเอียงมาด้านหลังมันไม่อยู่กลาง
ข้างหลัง อ๋อ
ตรงนี้เท่าที่ดูอ่ะคือ
คือมันมีลูกปืน
ดูแกนฮะ
ตรงแกนแกนลูกปืนมันมี2ชิ้น
ใช่
อา
อันนี้คือแกนลูกปืนชิ้นหลัง
อา
แล้วผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาใส่ถูกหรือใส่ผิด
อ๋อ
ในจากตัวต้นเพราะเราไม่มีตัวอื่นเทียบไง
อา
คือจริงๆแล้วไอ้ตัวแกนเหล็กข้างในอ่ะน่าจะพลิกกลับข้าง
ครับ อืม
เพราะว่ามันน่าจะทำให้ขาอยู่ตรงกลางได้มากกว่า
อาเพราะอันนี้มันทำให้ขาขวาเนี่ยเยื้องไปข้างหลังนิดหนึ่ง
เอียงไปด้านหลังนิดนึง
อะฮะ
คือถ้าจัดท่ามันก็มองไม่เห็นหรอกแต่ถ้ามองในแง่ที่แบบว่าเฮ้ย
อา ครับ ความสมบูรณ์
มันน่าจะผิดเนี่ยก็หมายความว่า
อา
QC ของไอ้ evolutiontoy ตัวเนี้ย ไม่ได้เลยอะ
<laughs>
และสำคัญคือ เราไม่รู้จะ ไขตรงไหนออกมาเพื่อจะไปแก้ไข
อา
ได้ด้วยตัวเองไง
มันก็ไม่มี รูไขน็อตอะไรเลย
ใช่มันต้องแบบมันต้องแงะเลยอ่ะผมอาจจะต้องไปหาวิธี
ครับ อืม
แงะตรงนี้ออกมาซึ่งมันก็อาจจะเสียหายได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็
อาใช่ ก็น่าจะติดตายเลยมั้ง
มันเหมือนกับเขาติดมาแล้วอ่ะแล้วไม่รู้แงะออกมาจะเป็นยังไงไง
อา ครับ
ก็ต้อง ก็คือตรงเนี้ยผมว่ามันน่าจะติดผิดแหละเพราะมันไม่น่าจะขาเยื้อนมาข้างหลังอ่ะ
อา
อันนี้ ว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่า vifam ตัวนี้เป็นตัว limited ด้วย
อาคือ
ถ้าสี Trainer Type เป็นตัว limited ของ evolutiontoy นะครับ เขาจะมีตัวธรรมดาด้วยแต่ตัวธรรมดาเนี่ยจะมาแบบเป็นสีนี้
ถ้า อืมสีปกติ
สีแบบนี้เลยแล้วก็มี Sling Mania แบบที่ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะฮะ
อา ก็ถ้าใครซื้อ ตัวสีเหลืองนี้ไว้ก็ช่วยคอมเมนต์ไปด้วยนะว่ามีอาการแบบเดียวกันหรือเปล่า
ใช่หรือว่าตัวของธรรมดาของคุณเป็นยังไง
อา
รบกวนบอกผมมาหน่อยแต่ผมว่าตอนนี้น่าจะเป็น
ครับ
defect จากโรงงาน
อืม
ซึ่งเป็นเวลาแบบเขาใส่ผิดข้าง
อาเป็นไปได้
เพราะเราดูแล้วถ้ามันกลับข้างนิดเดียวอ่ะมันได้แล้วมันพอดีแล้วอ่ะแต่เขาไม่รู้นะหรือว่าจริงๆแล้วดีไซน์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าไงเพราะเราไม่มีตัวเทียบไง
มันก็จะพอดีอา อะฮะ อาๆ อา ครับ
นะฮะ
คือถ้าเป็นดีไซน์แบบนี้แสดงว่าเขาอาจจะการเสียดสีระหว่างขาหน้าขาหลังแต่ว่า
ไม่มันก็ไม่ควร
เห็นได้ ไม่ควรจะมาเยื้องไม่ควรจะเยื้องไว้ข้างหลัง
มันก็ไม่ควรจะเยื้อง ไม่ควรจะเยื้องขนาดนี้นะฮะ
อา
ต้องบอกว่าส่วนราคามันก็ไม่ใช่ถูก
อา
นะฮะผมให้ดูจะให้ดูกล่องก่อน
ครับ
ในกล่องเนี่ยมาแบบ
ไม่มีหน้าสีไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
อะไรจะโล่งได้ขนาดนั้น
ให้ดู ไม่มีอะไรเลยดูหลังกล่อง ก็ไม่มีอะไรเลย
เออคุณนะยี่ห้อนี้แบบเขาทำดีไซน์ art แบบเนี้ย
มันดูนั่นเกินไปหรือเปล่าแล้วก็อันนี้ด้านนี้เป็นสีเทรนเนอร์ใช่ไหมครับ
อา
ด้านนี้เป็นสีธรรมดา
ก็แสดงว่ากล่องเดียวกันเนี่ยแหละใช้กันทั้ง2รุ่น
อาจ จะมีรุ่นตัวธรรมดาขายแยกหรือเปล่าไม่รู้เพราะตัวธรรมดาเนี่ยเขาต้องมาพร้อมกับไอ้
อา
Sling Mania แบบนี้ไงนะฮะ
อาเอ๊ะเดี๋ยวนะ
และ
ในกล่องยาวขนาดนั้น มีแค่นี้ถ้าสมมุตินะนี่ผมคิดเพราะผมไม่เห็นกล่องของปกติเขาอาจจะมี
ครับ
ช่องใส่สลิงมาเนียในกล่องไซซ์นี้ก็ได้นะ
ก็ไม่แน่
มันใส่ได้อยู่นะ
ก็ไม่แน่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ให้มาในกล่องครับคือนี่ครับ
อา
คือตัวเทรนเนอร์เนี่ยมันไม่ต้องติดหมายเลข
ครับ
แต่ว่าตัว Sling Mania เนี่ยไอตัวธรรมดาเนี่ยเขา vifam เป็นหมายเลข7 นะครับตัวนี้แต่เขามีตัวนี้มีสติ๊กเกอร์มาให้เลือกแปะได้
อา ครับ
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์อื่นๆด้วยนี่เหมือนแบบพลาสติกโมเดลเลย
อา อา
มาให้ติดเป็น marking มาอะไรให้มันแบบสวยงามได้นะครับแต่ผมไม่ได้ติดไว้นะอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆก่อนนะครับ
อะฮะ ครับ อา ไว้แต่งเล่น
เอาไว้แต่งเล่นได้นะครับแต่ไม่มีบอกนะว่าให้แต่งอะไรอะ
อา
ในคู่มือก็ไม่ได้บอกว่า
อะ
สติ๊กเกอร์ตัวนี้จะติดตรงไหน
คือ
ไม่มีครับ
แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณเลยครับอันนี้อยากเล่นตรงเป็ดตรงไหนเอาเลย
มีแค่นี้ครับ คุณพระ
ก็นั่นไงเขาอิสระเขาเป็นการติดสติ๊กเกอร์แบบอิสระคุณอยากติดตรงไหนก็แปะกันไป
ดูอิสระเกินไปแล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้มาถึงจุดหนึ่งที่แบบผมชอบก็คือตัวยานนะนี่เขา
ครับ
ผมเอาออกด้านหลังดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
อะฮะก็ดึงออกได้อยู่
โอ้แต่ติดหรือว่าเขาต้องแบบทำเป็นแบบเข้าด้านหลังออกด้านหน้าจริงๆลองดูสิง่ายกว่าเข้าด้านหน้า
ไม่เมื่อกี้คุณก็ออกด้านหลังได้อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะตอน
ได้อยู่แต่ว่า
<coughs> มันอาจจะเกี่ยวข้างในอยู่เมื่อกี้
ตัวยานเล็กเนี่ยครับผม ให้ดูนะ
ครับ
ที่ผมชอบก็คือ เขาทำมาค่อนข้างละเอียดนะ
ครับ
คือเวลาเป็นยานเนี่ยฮะเขาจะมี landing gear ใช่ไหมซึ่งถ้าใส่ landing gear เนี่ยมันจะเข้ายานไม่ได้เพราะมันติด
อา
ผม
เขาก็เลยต้องถอดออก
เลยถอดออกมาก่อนนะครับ
คือเขาบังคับถอดอยู่แล้วล่ะอันนี้ใช่ไหม
แต่ข้อที่ดีคือ เนี่ยมันเปิดโชว์
อา
เบิร์คอฟฟิโชว์
เห็นนักบินได้
นักบินได้นะฮะก็ถือว่าทำออกมาละเอียดดีตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ทำออกมาใช้ได้แต่นักบินก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว
อา ครับ
นะครับ
เพ้นมากไม่ไหวเล็กเกิน
นะฮะครับผมแล้วก็ตัวนี้ฮะ
ครับ
มันมี สามารถแงะตรงนี้ออกมาได้นะ
อ๋อ
แงะด้านหลังมาได้ครับ
ท้ายของเขามี
ท้ายของเขา มีช่องอยู่เอาไว้ทำอะไรครับ
ช่อง อะฮะ อา
เอาไว้เสียบกับนี่ครับผม มีฐานมาให้ด้วย
มีฐานตั้งให้ด้วย
แต่ว่าคุณดูฐานดิมันเป็นพลาสติกทั้งอันเลย
เออพลาสติกจริง
แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเหล็ก
เหล็กทั้งดุ้น
ดุนๆอ่ะ โอเคคุณเสียบเข้าไปอ่ะ อันนี้เหมือนโชว์ท่าบินได้นะอย่างเงี้ยนะ
ท่าบิน อา โอเคอยู่นะครับ
อยู่นะ แล้วก็ถ้าต้องการจะให้ยกลอยตัวครับคุณต้องขันน็อตตรงนี้
อา
ซึ่งตลกมาก คือว่าจะเปลี่ยนมุมองศาของฐานแกนตั้งฐานเนี่ยต้องเอาน็อตมาขัน
อะผมว่าเขาก็คงรู้แล้วว่าตัวสินค้าเขามีน้ำหนักสูงดังนั้นถ้าคุณไม่ไขน็อตแล้วปล่อยให้มันฟรีอะฟรีโดย
ก็เอาไม่อยู่
ยกเว้นว่าทำเป็นไอ้นั่นดึกๆๆๆๆไอ้
แกนเฟืองอ่ะ
เป็นเฟืองอะอาจจะเพาะ
แต่ก็ไม่น่าจะเอาอยู่เหมือนกัน
ใช่ๆอาจจะพังง่ายด้วย
แต่ผมจะบอกว่าต่อให้เป็นอย่างนั้นผมว่าไอ้ตัวนี้ก็เอาไม่อยู่หรอกเพราะเป็นแกนพลาสติกงั่งๆเลยอะ
ก็
ตอนช่วงแรกเนี่ยน่าจะเอาอยู่แต่ไปๆเนี่ยไม่น่าจะอยู่
อา คือเขาไม่ให้คุณทิ้งไว้นานๆหรอกครับ <laughs> อย่างที่เราเคยบอกการปล่อยหุ่นไว้ในอากาศนานๆก็จะย้วยเหมือนกัน
ใช่ การ ครับผมแต่ผมมองว่าถ้ายกขึ้นมาต่อให้ยกขึ้นมาแล้วล็อกอะ
อะฮะ
ผมว่ามีสิทธิ์
อา
หักกลาง
อา
อันเนี้ยอยู่เพราะว่ามันค้ำกัน
ๆอา
มันลง
พอดี
ค้ำกันมีน้ำหนักคอยช่วยรับแกนขึ้นมาไง
ๆอะฮะ ไม่สูงมากด้วย
ไม่สูงมากอะแต่ถ้าคุณไขขึ้นมาให้มันสูงมีสิทธิ์ร่วงทั้งตัว
อา อา อา
ถ้าคุณเจอที่เราเคยรีวิวมาอย่างชินเกตเตอร์
อา
อะไรที่ผ่านไปแล้วนะ ฐานนี่คือแบบงั่งมากอะ พลาสติกกับ
คือมันเป็นสไตล์
ก๊อกก๊อกก๊อกสไตล์ญี่ปุ่นอะ
มันคือสิน สไตล์ญี่ปุ่นอะสินค้าญี่ปุ่นก็เป็นพลาสติกอยู่แล้วโดยฐานโดยปกติอะนะครับ
แล้วคนดูพิมพ์สกรีนดิ
<chuckles>
เห่ยๆเลยอะขณะเดี๋ยวนี้ฐานจีนเขาจะอลังการแบบเป็นแม่ลงแม่เหล็ก พิมพ์อย่างดีหลายสีทำสีซับซ้อนไอ้นี่พลาสติก
อา <chuckles> เอาน่าสินค้าที่ไม่เคยออกก็อย่างงี้แหละ <laughs>
ครับ ให้มาดูตัวนี้ฮะที่เป็น
ครับ
vifam ตัวแรก
อา
ไอ้ตัวนี้เป็นพลาสติกคิดในยุคนั้นเลย
ครับ
คือพูดง่ายๆว่ามันอาจจะงอกแงกหน่อยนะแต่หมายถึงว่าดูทรงแล้วอ่ะ ก็สวยไม่แพ้กันนะ
ใช่
แต่มันจะดูหม้อต้อกว่าเตี้ยกว่านิดหนึ่งนะฮะ
อา
แล้วก็จะมี1:144อีก2ตัวใน vifam ที่ผมมีอยู่ตอนนี้
ครับ อะฮะ
นะครับก็จะมีเป็น ตัวนี้เป็น robot ทามาชิ1ตัวนะครับผมแล้วก็เป็น
Tamashii 1 ตัว อะฮะ
High Grade ที่เพิ่งออกมาอีกหนึ่งตัว
High grade อันนี้คือประกอบ
เป็นพลาสติกโมเดลประกอบทำสีนะครับ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าไวฟาร์มถ้าที่ดูไวฟาร์มทั้งหมดเนี่ยนะคือตัวนี้ใหม่ล่าสุดคือเป็นเหล็กข้อดีคือเป็นเหล็กและเป็น1:100
ทำไม ครับ อะฮะ
แต่ถ้าพูดถึงการขยับผมว่า robot ทามาชี่อ่ะ ก็ไม่แพ้
อืม อะฮะ
ทำได้ไม่แพ้แต่นี่ robot ผมเหลืองอ่อยอะนะ
อา
ข้อเสียคือมันแบบมันเหลืองตามกาลเวลานะครับ
ครับ
อ่ะข้างหลังเนี่ยเขาใช้บิดข้อต่อแบบเดียวกันเลยเห็นปะ
อาคือเป็นแกนเสียบ
ผมว่ามันเป็นจริงมันเป็นจุดอ่อนเหมือนกันเมื่อผ่านกาลเวลาไปแต่ตัวเนี้ยมันผ่านกาลเวลามานานแล้วไง
อะฮะ
แล้วผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันควรจะพัฒนาไปมากกว่านี้สำหรับ
อ๋อ
การดีไซน์อ่ะในเมื่อแบบคุณเป็นของใหม่อ่ะมันน่าจะหาวิธีที่
อะฮะ อะฮะ ที่ดูแน่นหนากว่านี้
ดี ดูดีกว่านี้ได้
อะฮะ
อย่างเงี้ยนะฮะ นี่เขาก็ดีไซน์ได้ เหมือนกันมากไง
อา
แต่ robot ทามาชี่อ่ะขยับได้ค่อนข้าง สบายใจ
ครับ
อ่ะ อย่างเงี้ยฮะเนี่ยแต่เห็นไหมหลวมๆเหมือนกันแต่
อา
robot ทามาชี่มันหลวมมันเพิ่งหลวมนะ
เมื่อกี้มันถอดครึ่งตัวเลยเหรอ
ออกมาอันนี้มันดึงออกมาได้เพราะมันข้อต่อไง
อ๋อครับ
มันบอลจอยอยู่ตรงนี้นะครับ
อาๆๆ
แต่เห็นไหมเนี่ยขา robot ทามาชี่อ่ะ
อา <laughs>
ขึ้นมาได้อย่างนี้เลยแต่โอเคมันพับ ข้อเข่าเข้าไปไม่ได้นะตรงนี้อาจจะแพ้กว่า
อะฮะ อา ครับ
แต่ถ้าถึงว่าเล่นแล้วสบายใจผมว่า robot ทามาชี่เนี่ยเล่นสนุก
ใช่
พอๆกันเลย
ครับ
นะครับ
ให้อุปกรณ์มาเยอะไหมตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย
ตัว Tamashi
ให้มาครบเลยซิงมาเนี่ยอะไรก็มี
อ๋อ
นะฮะเพราะบอกตัวเนี้ย ผมเลือกตัว limited เพราะว่าผมมีไวฟาร์ม สีปกติอยู่เยอะแล้ว
อาครับ
ผมก็เลยเลือกสีเทรนเนอร์เนี่ยผมยังไม่มี
อา
พอมันมีตัวที่เป็นเทรนเนอร์ที่มัน limited ออกมาผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากลองตัวเทรนเนอร์มาเล่นดีกว่านะครับผม
อะฮะอืม
แต่มาตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าราคาที่จ่ายไปอ่ะก็7ใบเทาอ่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับของเล่น จีนอื่นๆที่เราเคยผ่านมาตัวนี้เป็นของ evolutiontoy เป็นของญี่ปุ่นนะ
ครับ
คุณเจอ QC คุณเจออะไรหลายอย่างแล้วแม้ว่ามันจะรูปร่างมันจะดีนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่
อะฮะ
เหมือนกันอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มราคา
อาโอเคเข้า
มัน ไม่คุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายไปแต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือ
อาเข้าใจได้
มันเป็นตัวที่เจ้าอื่นไม่ทำ
อาครับอาเป็นช่องว่างการตลาดที่เขา
ช่องว่างทางการตลาด
เห็นแล้วเขาเอามาทำให้เรา
คือผมอยากได้ไวฟาร์มสำเร็จรูปหุ่นเหล็กขนาด 1:100อ่ะ
อา อา
ก็มีเขาอยู่เจ้าเดียว
อา
มันไม่มีทางเลือกอื่นนะจนกว่า แบนไดจะอาจจะออก High Metal R เป็นไวฟาร์มไหมหรือมีค่ายจีนค่ายอื่นนี่มองเห็นว่าไวฟาร์มตัวนี้น่าจะทำขายได้จะทำออกมาแข่งไหมถึงตอนนั้นนะค่อยมาดูกัน
อา อา ครับ
แต่ถามตอนนี้ถ้าคุณอยากเล่นไวฟาร์มของสำเร็จรูปที่เป็นเหล็ก1:100
ครับ อา อา มีเจ้านี้
มีเจ้านี้เท่านั้นเพราะถ้าจะเล่นไวฟาร์ม1:100คุณต้องไปเล่นพลาสติก
อา
kit รุ่นเก่าตัวนี้เลยอ่ะ
ซึ่งหาซื้อได้อยู่เปล่าเนี่ย
ก็ออกมาตั้งแต่1984อ่ะ
ไม่ตอนนี้ทุกวันนี้หาได้อยู่เหรอ
ก็ต้องตามหาจากคนขายโมเก่าๆที่มาปล่อยของออกมาแบบนี้ แล้วก็ต้องมานั่งทำสีเองทั้งหมดด้วยแล้วก็มันก็ไม่ได้แข็งแรงผมใช้คำนี้นะ
อา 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 อันนี้นี่เพิ่งทำใหม่ๆเลยครับเพิ่งต่อเสร็จ
ใช่ใช่
ไม่นานนี้เอง
แต่มันก็ไม่ได้แข็งแรงเพราะว่า
อา
มันไม่ได้มาให้เราเล่นขยับไงคือต้องมายืนอย่างนี้แหละแล้วก็
อา อา
อาจจะต้องล็อกแขนล็อกขานิดนึงนะครับผมแต่ถ้าอยากจะเล่นประหยัดหน่อย
อะฮะ ครับ
ผมว่ามันมี robot ทามาชี่ vifam ที่เพิ่งออกมาแก้ใหม่อ่ะที่เป็นตัวทำสีอ่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วที่เห็นขายอยู่ที่ทามาชี่
อา
ไอ
ครับ
shop ของเรานะที่สยามนะครับผมเป็นตัวนี้เลย
ครับ อา
แต่เป็น P-Bandai
อือแต่มีขายที่ร้าน
แต่มีขายที่ร้านเพราะว่าเขาทำสีใหม่
อืม
เขาเหมือนว่าทำสีขาวให้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนั้นน่ะไม่น่าจะเหลือง
อ๋อโอเค
เพราะตัวที่เป็นสีขาวที่ทำมาจากพลาสติกมันเลยเหลือง
อาครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็อาจจะไปลองซื้อดูแต่มันแพงไงมัน 2,000 กว่าบาท
อา อืมอ๋อใช่ๆๆ
นะฮะหรือถ้าใครมีล่าสุดตัวนี้ก็พอเล่นก้อมแก้มไปได้ก็คือ High Grade vifam
อา
ซึ่งตัวนี้ก็ขยับดีขยับใช่
ก็โอเคนะตัวเนี้ย
ขยับดีใช้ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะขยับได้ไม่เท่า robot ทามาชีนะครับแล้วก็ทรงมันผมว่าผอมไปนิดนึง
ครับ
ถ้าเทียบกับ
อืม
ไวฟาร์มตัวอื่นนะเพราะ
เหมือนฟาร์มตัวเล่นอื่น
vifam จึงเป็นหุ่นที่ค่อนข้างอ้วน
ๆอามีพุงนิดๆ <chuckles>
มีพุงนิดๆนะ อย่างตัวเนี้ยผมว่าทำมาค่อนข้างลงตัวถ้าเทียบกับ
อะฮะ
โมเก่านะคือทรงมันจะเป็นทรง
ครับ
vifam ที่เรารู้จักแล้วก็ขยับได้ดีแล้วก็แบบอาจจะผอมลงนิดนึงแต่ว่า
อา ครับ อา
ทำให้มันดู ไม่ตันอะแล้วก็รู้สึกเป็นทรงที่เราเห็นในอนิเมะ
อา ดู smart ขึ้น
ดู smart ขึ้นนิดนึงแต่ตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าเป็นแบบ
อา ผอมเพรียว
คน diet อะ
<chuckles>
คนแบบ
เอวเล็กเอวคอดเล็กไปหน่อย
ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วเป็นคนผอมไปแล้วนะฮะ นะครับโอเคฮะ ถ้าบอกลองเลือกดูแต่ถามว่าเนี่ยเวลากลับไปเล่นของญี่ปุ่นก็จะเจอผมรู้อยู่แล้วว่า
อะฮะ
evolutiontoy มันจะไม่สมบูรณ์ แต่นี่ก็เจอจุดด้อย2จุดแล้วก็เหมือนจุด defect ที่แบบอีกแล้วอะ
<laughs> อะฮะ อา
กับยี่ห้อเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมขอบอกไว้ก่อนกันยี่ห้อนี้ถ้าใครจะเล่นทำใจไว้ก่อน
อา
evolutiontoy นะครับอันนี้เป็นซีรีส์แบบ Future Quest นะขนาดที่เป็นซีรีส์ใหม่ที่ซึ่งน่าจะดีขึ้นแล้วนะ
ครับ
มันก็ยัง
ยังมีจุด
ผมบอกเลยว่ายังสู้ Bandai ไม่ได้
อา
และยิ่งสู้โมโช
อา
ยิ่งสู้ Blitzway ยิ่งสู้ T0 ที่ออกมาไม่ได้เลย
ครับ
แต่มันจะมีหุ่นที่หรือมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเลือกอะที่แบบว่าไม่มีเจ้าอื่นออกให้คุณต้องซื้อ
อา <chuckles>
นะครับเอาเป็นว่า ตัวไหนไม่มีตัวไหนต้องเล่นจริงๆก็เล่นได้ฮะพอเล่นได้แต่ถ้าถามผมว่าแนะนำไหมไม่ค่อยแนะนำยี่ห้อนี้ถ้ามีทางเลือก
อา ก็ ใช่ครับ อา อา
ไปยี่ห้ออื่น
ครับ
นะครับผมโอเคครับวันนี้สองสหายนะครับ
ครับ
เอามาให้คุณดูฮะหลังจากที่ปลื้มปริ่มมาหลายเทปแล้ว
<laughs>
เทปนี้เจอของที่แบบก้ำกึ่งนิดหน่อยนะฮะชอบใน
อา
character แหละแต่ไม่คุณภาพเนี่ยผมบอกเลยแบบ50เลย
อา อา
50% เลย
เข้าใจได้
นะครับผมนะครับโอเคถ้าอยากให้เราเอาอะไรมารีวิวนะฮะลองเสนอกันมาได้นะครับผม
ครับ ครับผม
มาทางคอมเมนต์ได้เลยนะฮะหรืออยากจะดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
อะฮะ
vifam
ครับ
หรืออยากจะให้เราเล่าเรื่อง vifam
แบบเต็มๆอา
แบบเต็มๆ ก็ว่ากันมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ครับผมเข้ามาชมกันได้ครับคอนเทนต์จะต่างๆกัน
ครับ ครับผม
และถ้าอยากให้ พวกเราทั้งทีม
อา
เราสองคนหรือใครไปทำอะไรที่ไหนยังไง
อะฮะ
ติดต่อโฆษณาติดต่อกิจกรรมต่างๆมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับรวมถึงเมลนี้นะฮะโทรศัพท์มาคุยกันได้เลยครับผม
ครับ อะฮะ ครับ ยินดีร่วมกับทุกคนครับ
ครับแล้วก็ ไปช้อปปิ้งกับเราได้ที่
อา
powerupmag ใน Shopee นะครับผมอันนี้สำคัญมากและตอนนี้นะฮะเดี๋ยวใครอยากเล่น
อา แล้วก็มี
vifam ตัวไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในช่อง
อา
YouTube นี้ไว้ให้นะครับ
อา ครับ
กดไปเลือกดูกันได้
ครับ
นะครับ ก็เรารีวิวให้ดูเกือบครบนะ
อา
อาจจะไม่ได้ตัวอาจจะไม่ได้มากนักนะฮะแต่ก็
อะฮะ
ลองดูว่าชอบตัวไหนถ้าชอบ
คร่าว
vifam ลองไปกดเลือกเล่นกันดูครับครับผมโอเควันนี้สองสหายต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ๆครับผม ครับผม สวัสดีครัับ
บ